สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับแซม RDD Car Center รถหมดสัญญาเช่า ในเครืออัคเนย์แคปิตอลกันอีกแล้วนะ วันนี้แซมมาแนะนำ Toyota Altis 1.8 GR Sport รถปี 2020 นะครับ เลขไมล์ 47,800 ราคาเล้าๆไปเลยครับ 579,000 บาทนะ 579,000 บาท เลขไมล์แท้เลขไมล์จริง 579,000 บาท ราคาเงินสดจบที่ราคานี้เลยนะครับผมไม่มีบวกแบตใดๆเพิ่มเติมนะ ฟรีค่าโอนให้ด้วยอีกต่างหากนะคันนี้ เลขไมล์ 47,800 นะครับกทนี้เลย 8842 นะ 8842 นะครับผม สีขาวมุกนะครับผมมาพร้อมกับชุดแต่งตัว GR Sport นะ มันแต่งชิ้นไหนบ้างมาลองดูกันมาดูพร้อมๆกันเลยนี่นะ ชุดแต่ง GR Sport ก็จะมีตัวนี้ครับผมเขาเรียกว่าลิ้นนี่ลิ้นหน้านะนี่ลิ้นจะมีทั้งซ้ายทั้งขวา แต่ว่าต้องเก็บงานแล้วนี่นะครับนี่ลิ้นด้านขวาเนี่ยต้องเก็บงานนะ ส่วนลิ้นซ้ายก็ต้องเก็บเหมือนกันนะนี่นะตัวนี้นะ รวมถึงกันชนด้วยนะครับผมต้องเก็บทั้งชิ้นเลยนะครับผมนี่สวยงามสวยงาม ไฟหน้านะครับเป็นแบบ LED นะครับผมเป็นโปรเจคเตอร์นะนี่เป็นแบบลูกแก้วเลยนะครับ แล้วก็มีไฟ daytime running light ด้วยวิ่งสวยงามนะ ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ LED นะครับผม 1,800 ซีซีนะครับสำหรับคันนี้นะ หน้าเดิมๆ ฝากระโปรงก็เดิมๆ มาดูฝาก่อนเลยมา เรามา recheck สติกเกอร์ก่อนนี่สติกเกอร์มกนะนี่สติกเกอร์นี้เราสติกเกอร์ของตัวแอร์นะครับผมเนี่ยแอร์ตัวนี้แล้วนี่อะไรห้ามสัมผัสนี่ครบๆแล้วนี่คำเตือนมีทั้งเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนอะไรเต็มไปหมดเลยนี่คำเตือนภาษาไทยนะนี่ดู เส้นยาแนวตรงเลยนะนี่นะเนี่ยเราก็เล็บจิกเหมือนเดิมตามสไตล์นะ ถ้ามันสู้นิ้วเนี่ยแสดงว่าฝาเดิมๆนะแต่ถ้าจิกไปแล้วสีมันแตกเนี่ยทำสีฝาโปรมาแน่นอน แล้วก็ปั๊มโตโยต้าจะอยู่ดีนะ ถ้าเป็นตัวรถเก๋งอ่ะอัลติสเนี่ยจะอยู่ด้านนี้นะรีโวจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมดูฝาหน้าเห็นไหมครับเนี่ยไม่เคยแกะไม่เคยแงะเลยดูซอกเซิร์กด้านในอะสวยเลยเห็นไหมครับเนี่ยซอกในอะมาลอง recheck อีกฝั่งหนึ่งเช่นกันนี่เห็นไหมครับเหมือนกันนะสวยงามเนี่ยเส้นยาแนวเนี่ยตรงเลยนะครับผมเนี่ยเราก็ดูฝาหน้าเห็นไหมครับเนี่ย recheck ด้านในเช่นกันเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมีเหมือนกับตัวเม็ดอาร์คอยู่ด้านในเห็นไหมซอกแก้มด้านในนี่ไม่ขยับเลยนะครับผมตัวนี้นะ ต่อมาเราก็ดูคานหน้าเห็นไหมครับเนี่ย คานเดิมๆเนี่ยหัวน็อตคานเนี่ย ไม่เคยไขไม่เคยขยับเลยเนี่ยเช่นกันนะ รวมไปถึงดู <coughs> เราดูเนี่ยครับ เนี่ย ตัวน็อตที่มันยึดกับตัวคานหน้าเห็นไหมครับเนี่ย เกลียวเนี่ยไม่เคยไขเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ชัดเจนนะ ไฟหน้าก็ไม่เคยไขอีกเช่นกันนะดูเนี่ยนะครับ เม็ด อาร์คหรือว่าเม็ดสปอตนะ สวยงามเลย นะ เครื่องเดินนิ่งๆเงียบๆนะดู นิ่งๆเลย นะเงียบๆฝั่งหนึ่งเช่นกันครับเนี่ยไม่เคยไขเหมือนกัน เนี่ยเราก็เทียบดูได้นี่น็อตชัดเจนนะนี่เห็นไหมครับไม่เคยไขเลย น็อตไฟหน้าเช่นกันนะสวยงามสวยงาม หน้าเดิมๆปิดก่อน มาดู อันนี้รถคือยังไม่ได้ล้างนะครับมันก็เลยจะมีฝุ่นจับนิดนึงนะรถยังไม่ได้ทำการล้างนะยังไม่ได้ทำการเก็บงานด้วยนะครับผม ก่อนส่งมอบรับรองปิ๊งแน่นอนนะเหมือนที่แซมเคยถ่ายคลิป วิดีโอให้รับชมกันแล้วนะดู สวยงามนะ ยางคันนี้ที่แซม recheck แล้วเป็นยางปี 2020 นะครับเป็นยางของมิชลิน นะครับนี่ยางอยู่ด้านล่างนี้ นี่ครับ ปี 2020 สัปดาห์ที่ 9 นะปี 20 2000 ปี 20 นะสัปดาห์ที่ 9 นะครับผม สวยงามอยู่ถือว่ายัง ก็น่าจะต้องเปลี่ยนได้แล้วล่ะนะครับผม ซีรีส์ยางมันก็นี่ครับ R17 225/45 นะต้องเปลี่ยนละ นะครับผม กระจกมองข้างก็เป็นสี ดำเงานะเป็นมาพร้อมกับชุดแต่ง GR Sport นะครับ ด้านข้างก็เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าสเกิร์ตข้างเนี่ย มาพร้อมกับตัว GR Sport เลยนะครับผม มือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะ นี่ ภายในก็เป็นเบาะหนังสีดำ แล้วก็มีเดินด้ายเส้นเนี่ยสีออกเลือดหมูหน่อยนะอันนี้เป็นหนังนะอันนี้สีดำเป็นโนแบ็กนะ เบาะสีดำนะครับแต่ว่าฝั่งคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคนนั่งจะไม่ใช่ไฟฟ้านะนี่ แต่ว่ามันก็จะมีเนี่ยมี เหลือบๆหน่อยนะ เพิ่มความสวยงามยิ่งขึ้นนะ คอนโซลด้านหน้า เป็นหนังนะเป็นหนังนี่กดไปรู้สึก นุ่มๆเป็นหนังนะครับผม แอร์แบ็กคู่ 2 ลูก แอร์แบ็ก ฝั่งคู่หน้าเบาะคู่หน้าอีก2ลูก แล้วก็ ด้านข้างม่านอีก2ลูกรวมเป็น6ลูกนะความปลอดภัยเต็มเปี่ยม รีเช็คสำเนาเล่มกันนิดนึง ปี 20 นะครับผมนี่นะ ปี 20 นะครับผม 140 แรงม้า 1,800 ซีซีนะครับผม ลำดับที่ 1 เหมือนเดิมครับอาคเนแคปิตอลนะครับผม เหมือนเดิมเหมือนเดิม อ่ะดูซอกกันหน่อยนะ ดูซอกสวยไหม เนี่ยน็อตซอกสวยงาม แผ่นเพจ ชัดเจนนะ โตโยต้ามอเตอร์ อันนี้ด้านล่างมอเตอร์ไทยแลนด์โตโยต้านะครับ September ปี 2020 ชัดเจนนะครับ frame number เหมือนเดิมครับ เลขตัวถังลงท้าย อะไรครับเนี่ย 005295 ตรงไหม ลองดู 005295 ตรงนะครับผม ตรงเลยนะ ดู อ่ะ ลองดูหน้าจอก่อน ขออนุญาตปิดก่อน นี่ หน้าจอตัวนี้จะเป็นระบบสัมผัสนะครับผม หน้าจอจะรองรับในส่วนของตัว Android Auto นะ หรือว่าตัวเสียบ USB ด้วย Android Auto ก็ได้หรือ iOS ก็ได้นะ ก็เราเสียบกับช่องนี้ปุ๊บ เนี่ย มันก็จะขึ้นในส่วนของ Google Map เลย ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยนะ เป็นระบบสัมผัสนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบสัมผัสนะ แอร์ก็เป็นในส่วนของแอร์อัตโนมัตินะ แต่ว่าไม่ได้แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับผม สามารถ ผลักไปด้านขวานี่เป็นเกียร์ธรรมดาได้นะ โดยที่ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลยนะครับ เราสามารถเปลี่ยน เกียร์ได้ที่พวงมาลัยนะ เขาเรียกว่า paddle shift เดี๋ยวแซมพาไปดูนะ นี่ ระบบ เบรกมือเป็นแบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับตัวออโต้โฮนะครับผม กุญแจล่ะ เหมือนเดิมครับ ครบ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 กุญแจ 2 ดอกครบครบนะ ผ้าเพื่อหลังคา เลอะนิดนึงเลอะนิดนึง เก็บงานให้ไม่ต้องห่วงนะ ลองดึงนี่ก่อน โอ้ สวยงามนะนี่ เม็ดอาร์คอยู่ครบครบสวยงามนะ ปิดก่อนมา ต่อด้านหลังนิดนึงนี่ ด้านหลังก็มาพร้อมกับแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยช่ำๆนะช่ำๆแล้วก็จะมีที่พักแขน นะ ที่วางแก้ว2ใบ นะครับผม มีคาทรง car seat ได้นะ ล็อก car seat ได้อ่ะลองดึงเม็ดอาร์คก่อน สวยงามนะ สวยงาม สวยๆสวยๆด้านท้ายนะครับ ชุดแต่ง GR Sport ก็มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนี่ ทรงหางเป็ดนะครับ สีดำเงาหรือว่าสี piano black มาพร้อมกับสเกิร์ตหลังนี่คือสเกิร์ตหลังนะครับ สเกิร์ตหลังตัว GR Sport นะนี่นะ อันนี้จะเป็นไฟทับทิมนะครับ สะท้อนไฟหลอกนะ ไฟสะท้อนนะครับ ตัว GR Sport ก็ได้เซ็นเซอร์หลังด้วย 2 จุดนะครับ พร้อมกับตัว กล้องมองหลังคือจากโรงงานเลยนะนี่สัญลักษณ์ GR Sport ชัดเจนนะมาลองดูด้านท้ายหน่อย นี่ฝาท้ายเดิมมากๆ recheck เลยก็เนี่ยดูยาแนวเนี่ยตรงเลย เนี่ยเอาเล็บจิกไป เนี่ยเห็นไหมเห็นรอยเล็บละเนี่ย นี่นะครับหรือถ้าไม่แน่ใจเราก็แง้มเบาๆหน่อยนะ นี่เห็นไหมครับหัวน็อต ไม่ขยับนะหัวน็อตไม่ขยับมาลอง recheck อีกฝั่งหนึ่ง นี่นะเห็นไหมครับชัดเจนนะไม่ขยับนะ เนี่ยยาแนวเนี่ยตรงแนวเลยจิกไปเนี่ยเล็บรอยเล็บรอยเล็บนะ สวยงามนะ เม็ดอาร์คอยู่ด้านเนี้ยนะอยู่ด้านนี้อยู่เลย เราลอง recheck อีกฝั่งหนึ่ง เหมือนกันนะชัดเจน ได้ถาดท้ายด้วยแล้วก็ได้ตัว อะไรครับเนี่ย อุปกรณ์ดับเพลิงด้วยด้านในนะ เราดงดูคานหน่อยนี่เห็นไหมครับเนี่ย โอ้โหชัดเจนเลยเดิมๆเลยจริงๆนะเห็นไหมครับเนี่ย เดิมๆเลยเดิมๆเลยนี่นะ สวยๆ อึ๊บ ลองดู เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบๆเลยเห็นนะครับเนี่ยอยู่ครบเลยนะล้อไหลยังไม่เคยแตะถนนเลยครับเนี่ยมีเส้นขาวๆอยู่เนี่ย ยังอยู่ครบๆเลยนะครับผมนะโอเคข้างหลังผ่าน นะ สวยๆนะคันนี้สวยๆเลย นะครับผม มา ต่อกันที่ฝั่งขวากันบ้างนะสวยงามอยู่ลองดึงดู เหมือนกัน เนี่ยครับ สวยๆมา ฝั่งคนขับบ้าง มาดูซอกก่อน ซอกฝั่งคนขับนะยังสมบูรณ์อยู่นะน็อตสวยๆ สติกเกอร์ดูด้วยไม่มีรอยแกะรอยแงะใดๆนะ สติกเกอร์ลมยางสวยงามอยู่ เม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะเห็นไหมครับ ก็เต็มๆครบๆนะ ในส่วนของฝั่งคนขับนะครับกระจกมองข้างนี่ พับไฟฟ้านะครับปรับก็ไฟฟ้านะเป็นแบบหมุนเกียร์แบบเนี้ย นี่นะหมุนไป central lock นะ auto เฉพาะฝั่งคนขับนะครับผมกดนี่ auto นะ แล้วก็จะมีเตือนจุดบอดได้ด้วยนะนี่เตือนจุดบอดด้านเนี้ยนี่นะเตือนจุดบอดเวลา รถมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านข้างก็จะเตือนนะ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับผมคันนี้ แล้วก็จะมี ปรับระบบไฟหน้าสูงต่ำได้จากภายในเลยเนี่ยเราก็เลื่อนเนี่ยเลื่อนระดับเอาเนี่ยเลื่อนเอานะ พวงมาลัยหุ้มหนังแต่ว่ามีตำหนิเล็กน้อยนะเนี่ยมีตำหนิการใช้งานเล็กน้อย นะเล็กๆน้อยๆนะ เลขไมล์คันนี้ 47,806 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะ ไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัตินะ แล้วก็ที่แซมบอกเปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยก็คือตัวนี้เขาเรียกว่า paddle shift เนี่ย paddle shift บวกลบ ลองดู วิธีการใช้งานเราก็ เนี่ยเราโยกมา อึ๊บ แล้วก็ผลักขวานี่ครับ นี่ครับเกียร์มันจะเปลี่ยนไป M1 แล้วเห็นไหมครับแล้วก็บวก เอา อึ๊บ มันขึ้นอยู่ที่ความเร็วด้วยนะครับเนี่ยไม่ไปเพราะว่ามันไม่มีความเร็วนะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ที่พวงมาลัยได้เลยโดยที่ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับผมนี่นะ ตรงนี้ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับ เรือนไมล์จะเป็นในส่วนของตัว ดิจิตอลด้านขวามือนะเป็นตัวเลขด้านขวามือ เราสามารถที่จะเปลี่ยนโหมดได้นะครับ เราก็กด เดี๋ยวนะครับขอปิด กระจกก่อนแสงมาสะท้อนโอเค มา นี่เราเปลี่ยนโหมดได้นะนี่การตั้งค่าเนี่ย มองไม่ค่อยชัดอ่ะนี่ เราก็เปิดหรือปิดก็ได้ครับเตือนจุดบอด กันชนด้านหน้าเปิดหรือปิดก็ได้ RCTA ระบบควบคุมให้อยู่ในเลนเปิดปิดก็ได้นะครับนี่หรือว่าตั้งค่าเราสามารถตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษก็ได้เนี่ยหน่วยแล้วแต่เราเลือกนะ เลื่อนไปอีกได้ นี่ไปน่าจะเป็นอัตราสิ้นเปลืองต่างๆนะครับ โหมดเพลง นี่นะความเร็วนะครับ ก็เตือนถังน้ำมันวิ่งได้อีก212กิโลเมตรนะนี่ Eco Mode นี่นะตามนี้เนาะ นี่ส่วนหน้าจอ แซมบอกมาพร้อมกล้องหลังด้วยอ่ะดูให้ดูเนี่ยมาพร้อมกล้องหลังเลย เซ็นเซอร์หลังด้วย2จุดนะ ตัวนี้ นี่นะ มีโหมดสปอร์ตด้วยนะครับอยากแรงก็กดเลยโหมดสปอร์ตนะ คอนโซลตรงกลางเป็นแบบสีดำ piano black นะสวยงามสวยงามนะ แล้วก็ที่เท้าแขนมีช่องเสียบโทรศัพท์เพิ่มเติมด้วยนะนี่ ช่องเสียบเพิ่มเติมนี่12โวลต์ก็อยู่ด้านนี้นะ เลขไมล์ 47,000 นะครับผมรถเกรด A นะราคา 579,000 บาทนะครับผมปรับราคาลงมานะครับจาก 609,000 บาทเหลือ 579,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ซื้อเงินสดก็จบไปกับราคานี้เลยนะครับ 579,000 บาทนะ ใครสนใจก็ลองโทรหาแซมนะ 0863543692 นะครับ 0863543692 นะ รถคันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับติดกับไบเทคบางนามาไม่ถูกยังไง add ไลน์แซมมาหรือโทรมา 0863543692 ใครอยากได้รูปเพิ่มเติมก็โทรมาได้เหมือนกันนะ คลิปนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้วนะขอบคุณมากเลยขอบคุณมากทุกๆคนนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับ